ครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ในไลฟ์ช่วงเช้านะ เอ่อ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะฮะ วันอังคารนะ ก็เมื่อคืนกรุงเทพฝนตกนะฮะ ผมก็เลยตื่นสาย ก็เลยมาไลฟ์ช่วง เจ็ดโมงเช้าไม่ทันนะ ทุกทีผมจะไลฟ์ถ้าเกิดจะไลฟ์ช่วงประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะ ก็ไลฟ์ไม่ทันช่วงเช้านะ ก็ มาไลฟ์ช่วง เก้าโมงแล้วกัน ก็คุณอนุชิตสวัสดีครับ คุณอ้อยสวัสดีครับ เอ่อ ไม่ทราบไม่แน่ใจรบกวนนิดนึงนะฮะ ว่าภาพเสียงชัดเจนดีนะครับ ผมว่าผมไม่ได้เช็คเลย นะ ก็ <coughs> จาก ชื่อคลิปวันนี้นะฮะ ให้เพิ่งตื่นนะ ช็อกโกโก้ครับ สวัสดีครับ กินช็อกโกแลตหรือว่ากาแฟร้อน <laughs> ก็นะ ภาพเสียงชัดเจนนะครับ อ่ะ โอเค ชัดเจนครับ โอเค ขอบคุณครับ อนุชิต นะฮะ จากชื่อหัวข้อเรื่องนะ คลิปนี้นะ ไลฟ์นี้นะ ก็ผมเอาข้อมูลมาฝากแล้วกันนะ ก็เป็นข้อสรุปนะฮะ ว่า สาม เดือนที่ผ่านมาคือไตรมาสหนึ่งเนี่ย ของ เดือนเมษายน ของปีนี้นะฮะ หกสอง เนี่ย เขาขายอะไรกัน คอนโดนะ เขาขายอะไรกัน คุณอ้อยบอกชัดเจน คุณอนุชิตบอกกำลังขับรถไปทำงาน โอ้โห แสดงว่านี่เป็นผู้บริหารนะฮะเนี่ย ไปทำงานสายเนี่ย หรือไม่ก็ไปทำงานสายใช่ไหม <laughs> คุณสนนะฮะ คุณสนหรือซันเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ อาจน่าจะสนนะฮะ ชัดเจนครับ ขอบคุณครับ อ่ะ โอเค นะ ก็ มา เอาเรื่องราวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะ เมื่อวานตอนจัดไลฟ์ตอนกลางคืนมีเพื่อนๆถามว่า เอ่อ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอสังหาออกมาหรือยัง มันยังไม่ชัดเจนนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดจะออกมาจริงๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นการลดค่าธรรมเนียมการโอนจาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ค่าจดจำนอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีแค่สองตัวนี้นะ ที่จะลดนะ สมัยก่อนเนี่ยลดภาษีธุรกิจเฉพาะด้วยนะ สามจุดสาม เนี่ยก็ไม่เสียนะ ภาษีธุรกิจเฉพาะไม่ต้องเสีย ค่าโอนไม่ต้องเสีย เสียแต่ค่าภาษีบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะ แต่ว่ามาตรการใหม่เนี่ยเขา เขาอยากจะช่วย คนซื้อจริงๆ ก็คือค่าจดจำนองเนี่ยลดให้ เพราะเดิมเนี่ยมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ค่าจดจำนองเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่แหละ ประมาณนี้แหละ เอาง่ายๆ ประมาณนี้ ผม เพราะมาตรการยังไม่ออกเลยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดแน่ ถ้าเกิดลดนะ ลดค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่แหละ ค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่แหละนะครับ มันก็ไม่ต่างกันเยอะ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะนะ เอ่อ นะครับ แต่อันนี้มันยังไม่ชัดเจนก็เลยไม่กล้าเอาข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะ พี่โรแมนติกบอกสวัสดีครับ ชัดเจนครับ โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ เริ่มเลยนะฮะ ข้อมูลนี้ผมเอามาจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะ เขาบอกว่า อสังหาพลิกนะฮะ ผุดซิตี้คอนโด luxury เจาะ high-end ก็คือ อสังหาพลิกคือผุดคือขายซิตี้คอนโด คือซิตี้คอนโด คือคอนโดราคา ย่อมเยานะ เปรียบเสมือนรถก็อีโคคาร์นะ ก็ประมาณตารางเมตรละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บวกลบนะฮะ ไม่เกินแสนนะ เออ นะ เขาก็เน้นตัวนี้ แล้วก็ ข้อมูลนี้นะ ผมเอามาจาก อ่า กรุงเทพธุรกิจนะฮะ คนเขียนนี่ชื่อคุณบุษกรผู้แส ผู้แสนะ นะฮะ เขาบอกว่าอย่างนี้ปัจจัยลบนะฮะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อน ปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อตลาดคอนโดมิเนียมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการคุมเข้มสินเชื่อคือ วางดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กำลังซื้อกลุ่มผู้ซื้อในประเทศและต่างประเทศที่ยังชะลอตัว ถึงคราวที่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต้องพลิกเกมนะ ปรับกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดในการพัฒนา product ให้สอดคล้องกับเงินในกระเป๋าผู้บริโภคนะฮะ ทั้งนี้จากผลสำรวจตลาดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพช่วงไตรมาสหนึ่ง สองห้าหกสอง คือมกราคมกุมภามีนาที่ผ่านมานะ ของบริษัท Nexus Property Marketing นะฮะ พบว่ามีอุปทานคอนโดเกิดใหม่ ในตลาดจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ยูนิต จาก สามสิบ โครงการ มูลค่าทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพัน ล้าน ลดลงจาก ช่วงเดียวกันของปีก่อน คือลดลงจากมกรากุมภามีนาของปี หกหนึ่ง ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มกรากุมภามีนา หกหนึ่ง กับ หกสอง เทียบกันเนี่ย หกสอง ลดลงจาก หกหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในแง่ของปริมาณคอนโดที่ออกมาขายนะ คุณเอี้ยงบอกสวัสดีครับ เออ สวัสดีค่ะสิ <laughs> คุณธีรเดชสวัสดีครับ วันแรกของอายุ ห้าสิบ ครับ ไม่เคยอายุมากขนาดนี้มาก่อน โอเค ขออำนวยอวยพรวันเกิดให้คุณธีรเดชนะฮะ ก็ Happy Birthday to you แล้วกันนะ <laughs> อย่าให้ผมร้องเพลงเลย คือผมเป็นคนที่ ถ้ามีคนมาร้องเพลง Happy Birthday ให้ผม ผมจะเขินมากนะ เออ แล้วผมจะขนลุกไปหมดเลย ผมกลัวคุณธีรเดชขนลุก ผมก็เลยไม่กล้าร้องเพลงนี้ให้คุณนะ ก็เอาเป็นว่าสุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อ นะครับ อายุ ห้าสิบ ละ เป็นพี่ผม เป็นพี่ผม อ่ะ นะ แต่เขาบอกว่า <coughs> โดยทำเลที่มีการเปิดตัวของโครงการมากที่สุดนี่คือทำเลแถวบ้านผมเลยนะ พระโขนงสวนหลวงแบริ่งนะฮะ <coughs> จำนวน สองพันสี่ร้อย หน่วยนะ สองพันสี่ร้อย ยูนิตนะ คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ รองลงมาคือพญาไทรัชดาภิเษกนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด หน่วย รองลงมาก็คือลาดพร้าววังทองหลางนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หน่วยนะ โดยคอนโดใหม่ที่น่าสังเกตนะ จะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นซิตี้คอนโดนะครับ ที่มีราคาต่อตารางเมตรไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะ และตลาดกลางที่มีราคาต่อตารางเมตรไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รวมกันมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหน่วยที่เปิดใหม่ทั้งหมด ประมาณ แปดพันห้าร้อย หน่วย อ่า โดยสรุปนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ออกขาย นะ ใน หนึ่งร้อย ห้องที่ออกขายเนี่ย แปดสิบห้า ห้องเป็นคอนโด ซิตี้คอนโด คือราคาประมาณ เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่เกินแสนนะครับ เขาบอกว่าสะท้อนให้เห็นได้ว่านะผู้ประกอบการอสังหาเริ่มปรับตัวในการพัฒนาสินค้า เพื่อตอบรับเพื่อตอบรับกับตลาดที่มีความต้องการแท้จริงหรือ real demand คือ มันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วหรือเปล่า คือสร้างคอนโดเพื่อมาตอบรับนักเก็งกำไรเหรอ มันไม่ใช่นะ สร้างคอนโดเพื่อมาตอบรับนักลงทุนหรือนักเก็งกำไร กู้บ้านเงินเหลือ กู้บ้านเงินทอนนี่มันไม่ใช่นะ ผู้ประกอบการคิดกันอย่างนั้นจริงๆเหรอ ผมไม่เชื่อหรอก มันก็ต้องขายคนซื้อจริงสิ แต่แต่นี้เขาผสมเขากลับมาสำรวจว่า เพิ่งมารู้เพิ่งมารู้สึกว่าผู้ประกอบการพัฒนาคอนโดมาเพื่อตอบรับกับตลาดที่มีความต้องการแท้จริง ผมว่ามันไม่ใช่นะ มันน่าจะต้องตอบรับตลาดผู้ผู้มีความต้องการแท้จริงหรือ real demand มาตั้งนานแล้วนะ เขาบอกว่าซึ่งไม่เฉพาะผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้น แต่ยังมีผู้ประกอบการรายเล็กที่เข้ามาทำโครงการเป็นครั้งแรก เออ อันนี้น่าสนใจ เอ่อ คือมีผู้ประกอบรายเล็กเข้ามาทำโครงการครั้งแรก เข้ามาตอนที่มัน oversupply เนี่ยนะ <laughs> ผมว่าคิดผิดหรือเปล่า ประเมินจากสัดส่วนผู้ประกอบการใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในตลาดทรัพย์มีมากถึงครึ่งหนึ่งเลยนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันตรายมากนะครับ ผู้ประกอบผู้ประกอบการใหม่ที่เข้ามาทำโครงการครั้งแรกมีมากถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณเข้ามาถึงตอนที่มันตลาดวายแล้วนะ เออ ตอนที่เขาทำ ตอนที่มันทำรวยกันไปแล้วอ่ะ มาตอนหลังแล้วอ่ะ ผมว่าอันตรายมากเลยนะ เขาบอกว่ามีผู้ประกอบการหน้าใหม่เลยนะ ที่ที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ถึงครึ่งนึงเลยนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เอามาเปิดตัวคอนโดขาย และส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่มาเปิดขายเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะทำโครงการ low rise ก็คือโครงการคอนโดที่ สูงไม่เกิน ยี่สิบสาม เมตร เจ็ดแปด ชั้นน่ะนะ เพราะว่าเงินไม่เยอะสร้างตึกสูงมากไม่ได้ เพราะว่ามันต้องสร้างเสร็จถึงจะถึงจะได้เงิน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคอนโดรายเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะ ก็ ลองลุ้นเอาใจช่วยพวกพี่ๆผู้ประกอบการเหล่านี้แล้วกันนะครับ จากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าสัดส่วนพวกหน้าใหม่เนี่ยไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตอนนี้สัดส่วนกลายเป็นว่าหน้าใหม่เนี่ยเกือบครึ่งเลยนะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยจากภาพรวมอุปทานที่เปิดใหม่ในช่วงไตรมาสหนึ่งของของของปีนี้เนี่ยคอนโดจะเน้นตลาดกลาง คือแสนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึงแสนอยู่ประมาณนี้ ขณะที่ราคาคอนโดเฉลี่ยในกรุงเทพปรับตัวลดลงนะฮะ เอ้ย จริงเหรอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆนะ ข่าวดีนะ คอนโดราคา คอนโดกรุงเทพราคาปรับตัวลดลงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะ นี่คือสำรวจมาจากบริษัท เอ่อ Nexus Property Marketing นะฮะ คอนโดในกรุงเทพปรับราคาลดลงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อตารางเมตร เมื่อเทียบกับปลายปี สองห้าหกหนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกร้อย บาทต่อตารางเมตร นี่คือราคาโดยเฉลี่ยนะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ คุณเทพนะ สวัสดีครับ คุณกฤษดา สวัสดีครับ คุณกฤษดาเริ่มออกมาแล้ว คุณธนโชติไปวิ่งมายังครับ เช้านี้ไม่วิ่ง <laughs> เมื่อเช้าตื่นไม่ไหว ฝนตก ฝนตกอากาศเย็นเลยตื่นสาย วันนี้แกว่งแขนนะ แกว่งแขนอยู่บ้าน เคยเห็นคนแก่ปะ คนแก่เขาจะแกว่งแขนนะ <laughs> แกว่งแขนอยู่หน้าบ้านนะ เหมือนคนแก่แกว่งแขนแล้วสะบัดแขน สะบัดแขน สะบัดข้อเท้าอะไรเงี้ย เออ แบบออกกำลังกายแบบ <laughs> แบบว่าคนแก่มากเลย คุณสนนะ ทำไมต่างชาติซื้อคอนโดแล้วไม่ยอมโอนครับ เออ ไม่แน่ใจมันก็อาจจะเป็นเฉพาะบางกลุ่มมั้งฮะ ก็ตอนนี้อาจจะมีกลุ่มคนจีนเขา <coughs> ค่าเงินบาทเขา เอ้ยไม่ใช่ คือค่าเงินบาทเราแข็งขึ้น ค่าเงินหยวนมันอ่อนลง มันก็ถูกกันประมาณสิบ คือพูดง่ายเงินหยวนมันอ่อนลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมั้ง เท่าที่ผมตามข่าวนะ ก็ทำให้ราคาคอนโดมันแพงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ คุณสิริเพ็ญนะ สวัสดีครับ อ่ะ ต่อ ขณะที่ supply ใหม่จากกลุ่มผู้ประกอบการอสังหารายใหญ่เนี่ย รายกลาง รายเล็ก รวมถึงผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่เข้ามาช่วงชิงกำลังซื้อจากผู้ซื้อตัวจริงเสียงจริง ไม่ใช่การซื้อเพื่อเก็งกำไรนะฮะ โดยการคาดว่านะฮะ สัดส่วนจากยูนิตใหม่ในกลุ่มปีนี้จะมีมากถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงนะ มาแล้วผมไม่ค่อยเข้าใจนะ Nexus ยังประเมินว่าจากภาพรวมไตรมาสแรกปีนี้นะจำนวนคอนโดในกรุงเทพ หกแสน ยูนิต คาดว่าจะเป็นคอนโดเปิดใหม่ ห้าหมื่น ยูนิต แต่หากมีมาตรการรัฐเข้ามากระตุ้นน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ยูนิต โดยสิ้นปีนี้คาดว่าจะมีคอนโดเหลือขายจำนวน ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ยูนิต คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท จากยอดรวม ทั้งปีอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น ยูนิต เฮ้ย ตัวเลขผิดปะวะ มียอดรวมคอนโดค้างอยู่ หกแสน ยูนิตเลยเหรอ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้นะ นี่ผมอ่านตามข่าวนะ ขณะที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์จะโฟกัส อืม อ่า โอเค อันนี้โฟกัส คืออันนี้เน้นนะ <coughs> เน้นเลยนะ เป็นตัวดำเลยนะ ผู้ประกอบการรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์จะโฟกัสที่ตลาดคอนโดในระดับ high-end เท่านั้น ที่มีราคาต่อตารางเมตร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะฮะ ราคาต่อยูนิตก็ประมาณ หกถึงสิบห้า ล้านบาท และคอนโด luxury ที่มีราคาต่อตารางเมตร หนึ่งแสนเก้าหมื่น ขึ้นไปนะ ราคาต่อยูนิต สิบห้าถึงสามสิบ ล้าน นะครับ คือเขาบอกผู้ประกอบการรายใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์จะไม่เล่นตลาดซิตี้คอนโด คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึงแสนนี่ไม่เล่นนะ ปล่อยให้หน้าใหม่เล่นไป คอนโด low rise เล่นไปนะ พวกนี้ก็ผมบอกเลยนะ คอนโดที่เป็นกู้เงินเกิน กู้เงินเหลือ กู้เงินทอนเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มคอนโดที่เป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่นี่แหละ อืม เออ จริงๆ มันจะมีเยอะอะ คุณไปหาเอาเหอะ ไอ้พวกที่แบบขายไม่ออกอะ แล้วก็ แล้วก็มาร่วมมือกับโค้ชเอามาปั่นขายแล้วก็เปิดอบรมสัมมนาแล้วก็พอพอท้ายพอท้ายพอท้ายสัมมนาตอนใกล้จะปิดสัมมนาก็เอาคอนโดเหล่านี้มาเสนอขาย อืมเนี่ยลองดูแล้วกัน ปัจจัยด้านความต้องการคอนโดในปีนี้คาดว่านะดีมานด์ส่วนใหญ่จะมาจากผู้อยู่อาศัยจริงมากกว่านะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการ ที่แบงก์ชาติออก แอล ที วี ที่ว่านี้นะฮะขณะที่ตลาด ไฮเอนด์ ปีนี้คือตลาดคอนโดราคาแพงเนี่ยเจาะกลุ่มคนไทยที่มีกำลังซื้อทั้งการอยู่และลงทุน แทนที่จะเป็นคนต่างชาตินะโอเคไม่เน้นคนต่างชาติแล้วนะฮะ ปีนี้ไม่เน้นคนต่างชาติแล้วนะฮะ <coughs> ซึ่งราคาเฉลี่ยคอนโดในในตลาดปรับตัวสูงขึ้นไม่เกิน ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คอนโดให้เช่าระยะยาวเริ่มพัฒนามากขึ้นในทำเลส่วนใหญ่เป็นที่ดินของรัฐบาล ที่ปล่อยให้เช่าระยะยาวนะฮะ และเอกชนบางส่วนนะอืม คือก็มีคอนโดที่ ปล่อยเช่าระยะยาวคือเขาเรียกว่า leasehold นะฮะ leasehold ก็จะเป็นพวก high end น่ะพวกพวกคอนโดแบบแพงๆส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดแพงๆที่อยู่ในเมืองส่วนใหญ่จะเป็น leasehold นะเพราะว่าเป็นที่ของสำนักงานทรัพย์สินของ ของอะไรนะกรมธนารักษ์ของ ที่ราชพัสดุอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่พวกนั้นเขาจะแล้วก็เป็นพวกของจุฬาอะไรเงี้ยก็จะเป็น leasehold นะคือเช่าเป็นสิทธิการเช่าไม่ได้ขายขาด นะครับ เขาบอกว่าจากแนวโน้มดังกล่าวจะส่งผลให้ไตรมาสสองและไตรมาสสามก็คือเนี้ย เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยนะหกเดือนนี้นะฮะไตรมาสสองและไตรมาสสามนี้ จะมีคอนโด จะมีจำนวนโครงการคอนโดที่เป็น ซิตี้คอนโดและคอนโดระดับกลางออกมาสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากรายใหญ่รายกลางและรายเล็กนะ ก็คือคอนโดราคาประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน เนี่ยจะออกมาเรื่อยๆนะฮะ รวมถึงผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่มีพื้นที่ขนาดเล็กที่เข้ามาพัฒนาโครงการนะ สองกลุ่มนี้นะฮะสองกลุ่มนี้คือคอนโดซิตี้คอนโดกับคอนโดขนาดกลางคือซิตี้คอนโดคือคอนโด เจ็ดหมื่นห้าพัน ลงไป เจ็ดหมื่นห้าพัน ลงไปราคานะต่อตารางเมตรคอนโดขนาดระดับกลางก็คือ หนึ่งแสน ลงไปนะครับจะมีสองกลุ่มนะ สอง segment นี้เป็นสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดคอนโดทั้งหมดนะฮะ ซิตี้คอนโดประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คอนโดระดับกลางประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนในไตรมาสที่สี่กลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์จะขยับเปิดตัวคอนโดระดับ High-End ที่มีสัดส่วนประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และคอนโดระดับ Luxury ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับตัวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในตลาดที่เหมาะสมกับสภาพตลาด ช่วยทำให้ตลาดคอนโดปรับฐานใหม่ ให้เหมาะสมกับความต้องการที่แท้จริงและช่วยแก้ปัญหา Over Supply ในตลาดคอนโดได้ในที่สุดซึ่งต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร อย่างไรก็ตามหลังการเลือกตั้งคาดว่านี่ก็เลือกนี่ก็นี่ก็หลังเลือกตั้งแล้วนะ ความเชื่อมั่นนักลงทุนสถาบันต่างชาติจะเพิ่มขึ้น ส่งผลการลงทุนจากต่างชาติมากขึ้น และผลจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะทำให้มีการกำหนดราคาประเมินคอนโดใหม่ในปี หกสาม น่าจะทำให้ตลาดมีความคึกคัก โดยเฉพาะคอนโดมือสองนะฮะ เออ นะ Nexus เขาบอกคอนโดมือสองน่าจะคึกคักขึ้นนะ หากรัฐบาลมีการมีมาตรการทบทวนภาษี ค่าโอน ภาษีธุรกิจเฉพาะ เอื้อให้ตลาดอสังหามือสอง ก็จะกระตุ้นให้มีการหมุนเวียนการซื้อขายอสังหาในตลาด ช่วยให้ ตลาดการลงทุนในคอนโดเติบโตอย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ โอเค จากข่าวนี้จบนะฮะ ก็ที่เอาข่าวนี้มาเล่าเพื่อนฟังก็คือสรุปก็คือว่า <coughs> สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คอนโดระดับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ลงไป แล้วก็ หนึ่งแสน ลงไปเนี่ย เป็นเจ้าตลาด แล้วก็ มีเอาออกมาขายทั้งหมดเนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ย เป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ และไม่ได้เกิด ไม่ได้เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าตามความคิดเห็นส่วนตัวผม ผมถือว่า เขามาปลายทางแล้ว คือเขาอาจจะเห็นช่วงประมาณ สอง ปีที่แล้วคอนโดมัน work ไง แล้วเขาก็เตรียมตัวก่อสร้าง เตรียมตัว เตรียมตัวเสร็จปุ๊บ เขามา เขามาเริ่มก่อสร้างจริงช่วง ช่วงที่ตลาดมันวายแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่กล้าวิเคราะห์ แต่ผมว่ามันตลาดมันวายแล้วอะ เพิ่งมาเข้าตอนนี้ พวกสำหรับพวกหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาตอน ตอนเนี้ยที่ผ่านมา สาม เดือนเนี่ย เข้ามาเกือบครึ่งหนึ่งของที่มาออกขาย ออกขายทั้งหมด ร้อย ร้อยห้องเนี่ย เป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่สัก สี่สิบเจ็ด ห้อง ซึ่งมันน่ากลัวมากนะ นะครับ ก็ข่าวนี้มาฝากจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะ ผมดูก่อนนะ เอ่อ เป็นคอลัมน์ของคุณอะไรอีกทีนะ ผมอ่านอีกทีแล้วกัน เพราะว่าผมเอาของข่าวเข้ามา ผมก็ต้อง ให้เครดิตเขานะ ชื่อคุณบุษกรผู้แสนะฮะ ผู้แสนะฮะ อืม จากคอลัมน์ในกรุงเทพธุรกิจ นะครับ <coughs> คุณพัชยานะ สวัสดีครับ คุณกฤษดาทางด่วนบางนามุ่งหน้าเข้าเมืองติดจนนั่งหลับเลยครับ เสียตังค่าด่วนมาติดแท้แท้เลยครับ โอเค อ้าว สู้ๆแล้วกันนะ นั่งหยิกตัวเองไปก่อนจะได้ไม่หลับนะ <laughs> นั่งหยิกตัวเอง นั่งดึงผมตัวเองไปนะจะได้ไม่หลับ อืม <laughs> เอาเมื่อกี้ใครบอกว่ากำลังขับรถไปทำงานตอนเช้านะ คุณอนุชิตใช่ป่ะ ถึงยังนะฮะ <laughs> ผมคุยจบข่าวแล้วนะ คุณอนุชิตถึงที่ทำงานหรือยัง นะครับ ก็วันนี้เอาข่าวตามฝากตามนี้ โอเค เมื่อกี้อีกนิดนึง เมื่อกี้ที่อ่านนะ เขาบอกว่า ราคาคอนโด เมือง เมืองไทยกรุงเทพนี่ราคาลดลงจากปีที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ราคาคอนโดเริ่มลงแล้วนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดย โดยค่าเฉลี่ยนะ ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะ ลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ลด เดี๋ยวก็ขึ้นนะ ตอนคือแนวโน้มมันไม่ขึ้นแล้วล่ะ คอนโดราคาตอนนี้มีแต่ลงนะ แต่จะลงมากลงน้อยหรือแค่ทรงๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะ อะไรเนี่ยฮะพี่พี่เอาข้อมูลข่าวให้ผมเนี่ยผมจะไปเจาะให้พี่คุณอนุชิตบอกว่ายังเลยครับ ยังเลยเหรอโอเคแต่คุณเป็นผู้บริหารอยู่แล้วคงไม่เป็นไรหรอกหรือไม่ก็เป็นเจ้าของบริษัท ผมเดาว่าอย่างนั้นนะดูจาก ดูจากรูปโปรไฟล์โง่เฮงน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> มองเห็นไม่ชัด มุ่งหน้าบางนายังติดอยู่สำโรงโอ้ยอยู่สำโรงนี่สุดยอดแล้วตรงนั้นน่ะ พี่บวรนันท์บอกอูเจาะเรื่องบจกหลอกซื้อซื้อหลอกซื้อคอนโด เดี๋ยวลองดูพี่มันเป็นข่าวยังไงหรอเดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลดูนะฮะ ไม่รู้ผมจะไปเจาะไงอะพี่ไม่มีสำนักข่าว ไม่มีสำนักข่าวเหมือนกันส่วนตัว <laughs> ผมมีแต่เจาะข่าวเรื่องไอ้วิชามารกู้แบงค์ไปหลอกไปหลอกแบงค์อย่างพี่บวรนันท์นั่นแหละผมถนัด อืมผมมีแต่วิชามารไปไปหลอกแบงค์เนี่ยหลอกกู้แบงค์เนี่ย <laughs> ถึงจะเจาะลึกได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูครับพี่ คุณกฤษดาใครมีคอนโดเยอะมีโอกาสติดมือสูงครับอืมนั่นแหละประมาณนั้นแหละ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันใครมีคอนโดเยอะๆอ้าวนะก็คลิปนี้พอหอมปากหอมคอนะยี่สิบนาทีนะครับไปละเดี๋ยวผมไปปฏิบัติภารกิจ ช่วงเช้าผมต่อแล้วนะก็เอาข่าวนี้มาฝากนะว่าสามเดือนที่ผ่านมาเขาขายคอนโดอะไรกันนะคอนโดอะไรที่ขายดีอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันตามนี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะใครกำลังขับรถไปทำงานคุณอนุชิตก็ ขอให้ถึงที่ทำงานเร็วๆรถไม่ติดไม่ทำให้อารมณ์เสียหงุดหงิดนะฮะมีความสุขกับเช้าวัน ที่ยี่สิบสามเมษายนสองห้าหกสองนะครับเพราะว่าเมื่อวานเมื่อคืนฝนตกนะในกรุงเทพแต่ไม่รู้บางคนบ้านบางคนฝนไม่ตกที่บ้านฝนฝนตกนะ <laughs> ก็เลยมีความชุ่มฉ่ำขึ้นมา ดีเลยเป็นเอ้วันนี้เย็นเลยนะฮะ โอเควันนี้เจอกันตามนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตอนเย็นเจอกันอีกทีนะฮะสำหรับ เวอร์ชั่นถามตอบนะฮะปัญหาสินเชื่อและการเงินนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ